คุณผู้ชมคะในโลกยุคดิจิทัลเวลาทำธุรกิจขณะนี้คำว่าแพลตฟอร์มกำลังเป็นที่พูดถึงกันมาก คืออะไรแล้วแต่ละธุรกิจจะต้องปรับตัวเข้าหาแพลตฟอร์มใหม่ๆอย่างไร คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ แพลตฟอร์มกำลังมีบทบาทในธุรกิจยุคใหม่ยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับตอนนี้แพลตฟอร์มนะครับเรียกได้ว่าอยู่รอบล้อมตัวเรานะครับทุกธุรกิจเกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มเกือบทั้งสิ้นครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาดูกันครับว่าถึงยุคแพลตฟอร์มนะครับเราพร้อมหรือยังครับก่อนอื่นนะครับขอบอกว่าเดี๋ยวนี้แพลตฟอร์มอยู่รอบล้อมตัวเรานะครับแทบทุกเรื่องเลยนะครับที่สำคัญก็คือถ้าเราใช้โทรศัพท์มือถือเราดาวน์โหลดแอปมาแอปแต่ละตัวครับทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มก็คือคอยเชื่อมเราเข้ากับคนอื่นนะครับแล้วทำให้เราสามารถทำอะไรต่อมีอะไรได้มากมายครับเช่นแพลตฟอร์มเรียกรถแท็กซี่มารับเรานะครับหาที่พักให้เราเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศ เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยให้เราคุยกับเพื่อนได้นะครับทางออนไลน์ไปจนถึงการซื้อของ ซื้อสินค้าออนไลน์พวกอีคอมเมิร์ซต่างๆก็เป็นแพลตฟอร์ม และแม้จะหาแฟนทุกวันนี้คนก็หาแฟนทางแพลตฟอร์มกันครับเพราะฉะนั้นมือถือที่เราซื้อกันมานะครับมันคือสินค้าอย่างหนึ่งแต่ว่าบริการในมือถือเกือบทั้งหมดครับเป็นบริการจากแพลตฟอร์มครับ
แล้วกำลังส่งผลต่อการทำธุรกิจยังไงบ้างคะ
แต่ไหนแต่ไรนะครับเวลาเราพูดถึงการทำธุรกิจก็คือการผลิตสินค้าหรือการขายบริการใช่ไหมครับสินค้าหรือบริการก็คือเราก็ไปเอาวัตถุดิบเข้ามานะครับแล้วเราก็มาสร้างเป็นสินค้าขายกับลูกค้าครับแต่แพลตฟอร์มนะครับไม่ได้มีวัตถุดิบแบบนี้แพลตฟอร์มเอาตัวพวกเรานี่แหละครับเป็นวัตถุดิบครับยกตัวอย่างเช่นแพลตฟอร์มอย่าง Facebook นะครับก็คือเอาพวกเรานี่แหละครับที่เราโพสต์ข้อมูลต่างๆลงไปใน Facebook เอาตัวเราไปขายให้กับคนที่มาดูข้อมูลของเราและเช่นเดียวกันครับคนที่มาดูข้อมูลของเราก็เป็นวัตถุดิบที่เอามาใช้ขายให้กับเราอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาเราทั้งสองคนที่ติดต่อกันนี่ครับไปขายให้กับคนที่ลงโฆษณาเพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มจึงแตกต่างจากธุรกิจทั่วไปครับธุรกิจทั่วไปจะไม่กำหนดราคาต่ำกว่าต้นทุนยาวนานมากเพราะว่าธุรกิจจะขาดทุนแต่เราจะเห็นว่ามีบริการฟรีๆนะครับหรือราคาถูกๆในแพลตฟอร์มออนไลน์เต็มไปหมดเลยทำไมเขาถึงไม่เก็บค่าบริการจากเราเพราะว่าเขาเอาตัวเราไปขายต่อคนอื่นไงครับในธุรกิจทั่วไปใครมีธุรกิจขนาดใหญ่คนนั้นจะได้เปรียบแต่ในแพลตฟอร์มเขาจะสนใจเรื่องของสภาพคล่องสภาพคล่องก็คือการเอาคนแต่ละคนมาจับเข้าด้วยกันถ้ามีปฏิสัมพันธ์ติดต่อกันเยอะๆครับแพลตฟอร์มนั้นจะใหญ่แล้วก็จะได้เปรียบครับอาจารย์ชองทีโรนะครับซึ่งได้รางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์ไปในปี 2004 จากการคิดเศรษฐศาสตร์แพลตฟอร์มครับเศรษฐศาสตร์แพลตฟอร์มหน้าตายังไงครับคุณณฐาครับถ้าเป็นสินค้าทั่วไปเช่นสินค้าหรูหรา คุณสุภาพสตรีมีกระเป๋าหรูๆนะครับถ้ากระเป๋าหรูๆนั้นทุกคนใช้กันกระเป๋านั้นค่าจะลดลงครับเพราะว่าของเราไม่ใช่ของโดดเด่นอีกต่อไป
ค่ะ
แต่แพลตฟอร์มกลับกลายตรงกันข้ามครับแพลตฟอร์มอย่างเช่นถ้าเกิดเราติดต่อกับคนนะครับด้วยโทรศัพท์มือถือด้วยสมาร์ทโฟน ถ้าเรามีสมาร์ทโฟนอยู่คนเดียวในโลก ประโยชน์แทบไม่มีเลยนะครับ มันต้องมีคนใช้เยอะๆถูกไหมครับ เราจึงสามารถติดต่อกับเพื่อนของเราได้ เพราะฉะนั้นคนใช้ยิ่งเยอะ คนยิ่งอยากใช้เยอะครับ อย่างที่ 2 ก็คือถ้ามีแอปอยู่เยอะ แอปที่พัฒนามาหลังๆก็ต่อยอดแอปต้นๆได้ เพราะฉะนั้นแอปยิ่งมากก็ยิ่งอยากมีการสร้างแอปมากครับ แล้วถ้าเกิดแอปมากนะครับ คนก็ยิ่งอยากใช้โทรศัพท์มือถือมากขึ้น และในเวลาเดียวกัน ถ้าเกิดคนใช้ยิ่งมาก คนที่พัฒนาแอปก็ยิ่งจะมากขึ้นด้วย นี่คือเศรษฐศาสตร์ของแพลตฟอร์ม ซึ่งทำให้แตกต่างจากเศรษฐศาสตร์แบบเดิมครับ
ค่ะ แล้วรูปแบบเศรษฐศาสตร์ที่แตกต่างไปแบบนี้ส่งผลต่อการพัฒนาแพลตฟอร์มยังไงบ้างคะ
แพลตฟอร์มต่างๆนะครับจึงเป็นธุรกิจที่ใหม่และก็มาแรงนะครับและกลายเป็นธุรกิจที่มีความสำคัญสูงมาก การสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจใหม่ๆ จึงเกิดขึ้นมาจากแพลตฟอร์มครับคุณณฐาครับถ้าเราย้อนไปดู 10 กว่าปีก่อนปี 2008 นะครับเราจะเห็นว่าบริษัทที่มีมูลค่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับส่วนใหญ่เป็นพวกบริษัทน้ำมัน หรือบริษัทผลิตสินค้า แทบไม่ค่อยมีพวกแพลตฟอร์ม แต่ 10 ปีให้หลังก็คือปีก่อนหน้านี้นะครับเราจะเห็นว่า 6 บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple Google Microsoft Amazon Facebook Tencent พวกนี้คือธุรกิจแพลตฟอร์มทั้งสิ้น แล้วธุรกิจที่เราเรียกว่ายูนิคอร์นหรือบริษัทสตาร์ทอัพที่มีมูลค่าสูงๆ เกินกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ขึ้นไป เกือบทั้งหมดก็เป็นแพลตฟอร์มครับ เพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มกำลังเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของโลกที่ไม่ศึกษาไม่ทำความเข้าใจไม่ได้แล้วครับ
แล้วธุรกิจอย่างในไทยเองควรจะต้องปรับตัวอย่างไรคะอาจารย์
ครับแพลตฟอร์มก็สร้างโจทย์ใหม่ๆขึ้นมาหลายแบบนะครับ อย่างแรกก็คือเนื่องจากแพลตฟอร์มใหญ่มาก มีอำนาจเยอะมาก แพลตฟอร์มจะเป็นผู้ผูกขาดรายใหม่ ในระบบเศรษฐกิจหรือไม่ นั่นก็คือโจทย์ที่ 1 ครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีโจทย์อื่นๆ เช่น โจทย์รูปธรรมที่เราเจอกันก็คือ ตอนนี้มีการเรียกรถแท็กซี่หรือรถโดยสารนะครับรถทั่วไปเอาไปทำเป็นแท็กซี่ เรียกผ่านแอป ของพวกนี้ควรถูกกฎหมายหรือไม่นะครับ ตลอดจนนะครับการที่เราสามารถเปิดบ้านเราให้เช่า หรือไปเช่าบ้านคนอื่นได้ในระยะสั้น พวกนี้ก็สร้างให้เกิดโจทย์ใหม่ๆ มามากมาย เช่น คนที่เปิดคอนโดนะครับให้คนอื่นมาเช่าห้องระยะสั้น ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนๆคอนโดเหมือนกัน เหล่านี้ก็คือโจทย์ใหม่นะครับที่ต้องคิดกันในยุคของแพลตฟอร์มครับ
ก็หมายความว่าการควบคุมกำกับแพลตฟอร์มต่างๆ ก็คงจะเป็นโจทย์ของแต่ละภาครัฐด้วยนะคะ และควรจะต้องปรับกันอย่างไรคะ
อย่างแรกนะครับต้องทำความเข้าใจครับว่าโลกเปลี่ยนไปนะครับเราถึงยุคแพลตฟอร์มล้อมรอบตัวเราแล้วนะครับถึงยุคแพลตฟอร์มเราพร้อมหรือยังครับถ้าเราไม่พร้อมเราก็คงทำมาหากินยากขึ้นนะครับหลายๆธุรกิจเขาเปลี่ยนไปสู่ธุรกิจแพลตฟอร์มถ้าเรายังแข่งแบบเดิมเราจะแข่งไม่ได้เพราะว่าเศรษฐศาสตร์ของแพลตฟอร์มนั้นมันเอื้อให้กับการสร้างธุรกิจแบบใหม่ครับเราจึงต้องเข้าใจแพลตฟอร์มให้ดีครับถ้าเป็นคนทำธุรกิจถ้าเข้าใจแพลตฟอร์มก็จะมีโอกาสทำธุรกิจได้ดีขึ้น และถ้าเป็นภาครัฐนะครับก็ต้องเข้าใจแพลตฟอร์ม เพราะว่าเมื่อแพลตฟอร์มเข้ามาแล้ว ถ้าไม่กำกับดูแลแพลตฟอร์มดีๆ แก้โจทย์ต่างๆที่เกิดขึ้น เศรษฐกิจไทยก็จะติดขัดไปไม่ได้ เหมือนกับที่เราเกิดเหตุการณ์นะครับ มีการเรียกรถนะครับผ่านมือถือ แต่ก็เกิดความขัดแย้งกับรถแบบเดิม มีบ้านปล่อยเช่าทางโทรศัพท์มือถือทางแพลตฟอร์ม ก็ปรากฏว่ามีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นครับ เพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์ใหม่ๆ ที่ต้องตามให้ทัน เรียนรู้ให้ทันแล้วก็ต้องแก้ไขให้ได้ครับ
น่าจะเป็นโจทย์ยากไม่เฉพาะสำหรับรัฐบาลไทยใช่ไหมคะอาจารย์ทั่วโลกน่าจะต้องเร่งปรับกันเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ เป็นโจทย์ของทั่วโลกเลยครับ
ค่ะเอาละค่ะเรื่องของแพลตฟอร์มซึ่งกำลังพัฒนากันอย่างเข้มข้นและก้าวไปไกลโดยเฉพาะในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเป็นโจทย์ทั้งสำหรับคนพัฒนาแพลตฟอร์มและคนที่จะเข้ามาควบคุมกำกับก็คือฝ่ายรัฐด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ